สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบวันนี้ก็มาพบกับช่องรถแมคโครกระบี่นะครับ
รถฟอร์ดติดเครื่องทำงานง่ายนะ
วันนี้ก็มาอยู่กับ บูมยาวนะครับ PC 200-7นะครับ เตรียมบูมนะครับ
เร่งดีกว่าเดิมไหม
ใส่ราวเอ้ยลูกพี่
ครับมันลาวีมันแตกอย่างป้าซึ่งหยัดเล็กไง
อ๋อ ป้าแล้ว
ครับป้าหยัดเล็กแล้วเนี่ย
นี่นะครับ หยัดเล็กดำข้างในไหมนะครับ ผมมาสู่กินจัดนะครับ บูมยาวนะครับ ช่องแปรนะครับ แปรนี่ก็ปะเลยครับ
วิ่งส่งน้ำมันให้อย่างเดียว
ใน ลูกปีไม่มาวัน ลูกปีไปไหน
เดี๋ยวมาปาลูไปที่ดอกซีน
บ้า ไหนวัคซีนแล้ว
ฮะ
ไหนวัคซีนแล้ว
ได้เลยผมคิดแล้วขึ้นกัน
ไหนโรงเรียนเปิดวันไหน
ไม่รู้เปิดมาอยู่
ของเราก็ฉีดมาแล้ว
ผมคิดเลยกันเลย
จีแล้ว
ได้
ปีก็ได้ต้องเกมได้โนเวเลย
ไปเด้อ
ไอ้ซินิก้า
เอ็กซ์ตร้า
เอ็กซ์ตร้าต้องเกมเลย ได้กล้องดีไปเลย
ยี่
บางคนเขามันควายเห็นไหม
มัน
เราคุณก็ควาย
ครับว่างนี้ควายเป็นแต่ว่า
ครับก็ผมกินอะไรกันทีโนเวก
ที่โน่นเก็ตมาเอ็กซ์ตร้าใช่ไหม
น้องเลย
นี่28นี่แหละเข็ม2เนี่ย
ฮะ
เพิ่งไปฉีดมาเข็มแรกเนี่ย
เกมเรกเลย
เนี่ย28เนี่ยเข็ม2
อ๋อเดี๋ยวก็ได้เกมตรงเดี๋ยว
เราเพิ่งเดี๋ยวไปเด้อ
นะครับ เตรียมตัวออกงานนะครับ
เดี๋ยวเขาไปเลยบนเลย
เป้จิ๊บเลยนะครับ เป้ไม่เยี่ยมเลยครับ
ไปซื้อในเขาชีดปักเม็ดมาเลย
6ล้อทาสีใหม่สีล้อ ลงล้อสีเองเลย หมอทำเองเลย แต่งแต่รถเพื่อนเว้ยแต่รถตัวเองไม่เคยได้แต่งเลย6ล้อ
แต่งได้ยัง
แต่งแล้วแล้วแต่งภายในแล้วทาสีภายในทาสีล้อแล้วเดี๋ยวทาสีข้างนอก
นั่นตาสีล้อเลยเหรอ ว้าเยี่ยมเลย
ถังน้ำมัน
ปานเลยปานเลย
สีใหม่
ป้ากี่ตีนี่ต้องตี
สีรู
ตีรู้เลย ใจมันแบ๊ะอ่อนปือ เตกเหรอ
เขียนแต่ก่อนแต่ว่าไม่เขียน
จ่าย เมียนมันราวอุ่นเปื่อย
ครับ
ก็มาอยู่เลย
มาแล้ว
นี่นะครับ
ต้องบุญ
พี่ไตเดี๋ยวเราไปที่เยกินนะ บางมัดตรงไหนซอยไหนบางมัด
เอาเข้าไปถูกแล้วยังไม่เคยเข้าแล้ว
ที่ว่าหลังทางโรงเรียนนะ ซอยบ้านบางแดงใช่ไหม
เออ
แล้วก็ไม่ผมไปถูกซอยบ้านบางแดงงั้น
เลยบางบ้านบางแดงไปซอยที่ว่ามันเขียนโรงแรม ตัวหนังสือสีฟ้าๆใหญ่ๆอ่ะโรงเรียนน้ำเมาอ่ะ
อ๋อโรงเรียนน้ำเมาใช่ไหม
เออนี่มาเข้าทางนี้ทะลุเข้าไปเลย
ได้ไปก้าวทางที่เราออกมาจากบ่อดินวันนั้นใช่ไหม
เออ
แล้วไปที่ก้างโรงเรียนน้ำเมาใช่ไหม
เออ
ได้
แต่ว่าผมเข้าทางนี้จะใกล้กว่า
ก้าวทางไหนบ้านบางแดงเหรอ
เลยบ้านแดงโค้งไปอ่ะ
อ๋อหลังโรงเรียนกองแง่งเหรอ
เออ นั่นน่ะตรงโรงเรียนจะมีซอยเข้าไปอยู่อ่ะ
โรง เรียนอ่าวนาง โรงเรียนอ่าวนาง
เออน่ะวิ่งตรงเข้าไปอย่างเดียวเลย
ครับได้
ถ้าไม่รู้ก็ถามว่าบ่อดิน ยาพาอยู่ไหนแค่นั้นแหละ
อ๋อก็ได้แล้วยังเย็กอีกกี่วัน
หลายวันอยู่
อ๋อได้
เออว่าดอกดอกไปไหน
ฮะ
ว่ารถดอกดอกไปไหน
ไอ้ยะ
มาเยอะ
นี่นะครับมันราวอีกหนึ่งถึงก็เลยเจียมเลยครับ
เดี๋ยวจะไปผมเอาหินจากทะเล
หรือว่าให้มันราวมากกว่านี้
ดับเพลงหมาอยู่ เราดับเพลงเหรอ
เช็คไว้อย่างตรงใจ
เอาหินวางใส่ตะกร้าไง แกงแล้วก็
เครื่องเองเลยนะครับ27นะครับตอนนี้ครับ
ล้างรถล้างแล้วรถถ่ายน้ำมัน
ไงอันนี้เบิกไปยังไงของมัน
ดูข้างดูมันจะมีที่กุญแจมือง้างอยู่อ่ะ ตรงตีนเนี่ยแถวตีนน่ะ นี่ตรงนี้ ตรงตีนนั่นน่ะเห็นไหม
อ๋อ
มันจะมีตรงที่กุญแจล็อกอยู่เห็นไหมข้างล่างเลยตรงสีเหลืองๆตะแกรงอ่ะ
อ๋อเห็นแล้ว
ดูไม่ได้แรงเลย
เก่งไม่ออก
ง้างไง เนี่ยมันจะมีอย่างเงี้ยเนี่ยตรงเนี้ย นั่นน่ะตรงตีนน่ะ
จะมาเรื่องไป
นี่
กิเลสเกลืองนี่ดิ
นี่
อ๋อนี่เหรอ
เออนั่น แล้วก็ยกขึ้น
อ้วน ได้ดิ
อ๋อยกนั่นน่ะ
น้อยอ่ะ
เอานั่นยกขึ้นไป
เดี๋ยวมา เอาเปิดนะ
ยกแล้ว
เก่งนะ
ปิดเสียบเจไหมอ่ะอ๋อเจไม่ใช่นะ
มา เอาเลย
เดี๋ยวปล่อยผมดิ
มาแล้วไม่ได้ล็อก
ไม่ได้เล่นะวะมาดู โอ
เออนั่น้
กวางเองเปียกเลยเนาะ
ไม่รู้ว่าซึมหรือเชื่อ
โอ้ไม่หลวดจุ่มเลยเลยจริงเองเปียบเลย
ผมมาถูกนี่ไม่เคยมีปัญหาเลยไม่เคยยกที่เนาะ
ไม่
ไม่เคยยก
เดิมๆเลย
มัน
นี่เขานอกกันใช่ไหม
ทำในป้ายเนาะ
เองนั่นเลยต่อเนาะ
ใช่นั่นก็ไม่ซึมเลย
เล่ใจเลย นี่จ่ายได้นานเลย
นี่ขึ้นมาจากทะเลได้ปีกว่าแล้วเนี่ย
โอ้ผมมาเดี๋ยวผมปั้มฉีดแค่ตายวันนั้น
ขยะ
โอ้
แต่นำเกมเหรอ
ไม่อะ
ยังขยะเนี่ยขยะไม่มี
ไปลงเล่กันนางมัน
โอ้ยตัวนี้มันไปอยู่ทะเลปีกว่าเนี่ย
ไปตั้มตรงไหน
ไม่รู้ของแก ยกขึ้นมาเนี่ย
เตเต้วเต้บันตุงไหม
แถวๆนี้นะ
ที่เต็มน้ำมันหอยเนี่ย
เครื่องเองนะครับ เองเลยครับ เข้านอกนะครับตอนนี้นะครับ
ไม่รู้ผมมุดก็ไปล้วงล้างกันดู
คิดเจ็ดนะครับตอนนี้นะครับ
ครับ เต็มหน้าไม่แต่เพี้ยนเพี้ยนไป
โอเคนะครับวันนี้ก็มาเต
เครื่องสะอาดเนี่ย
บริษัทนะครับ
ไอ้นี่ก็เวลกันน่ะ
ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ
เวลกันน่ะก็เปรียบเทียบทีแรกกัน
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวคลิปนี้จะเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวป้าไป ดูจออินนะครับ
320
จะไปกุดที่ไหนนี่
ตามตรองครูนเก็ตกับเดี๋ยวจออิน
แคทครับ
อันใหญ่ๆเลยครับ
จะไปลุยที่ไหน
โอเคนะครับคลิปนี้นั่นจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันมาตรงไหนไม่รู้เนี่ย
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ฮะ